มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญชวนนักศึกษาระดับปริญญาตรี ภาคปกติ ชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 สมัครเข้าร่วมการประกวดหมอลำทำนองอีสาน หมอลำกลอน ภายใต้กิจกรรมลานวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ 2565 เนื่องในงานราชภัฏอุบลก้าวไกลสู่ไมซ์ยูนิเวอร์ซิตี้ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ในวันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม 2565 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมไพพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันที่ 21 ธันวาคม 2564 นายสอนชัย ครองยุทธ นายอำเภอศรีเมืองใหม่ มอบหมายให้ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม. ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนโครงการ ชาวอุบลรับวัคซีนต้านโควิด-19 ครบ 100% ภายในปี 2564 โดยวิธีเดินเคาะประตูบ้าน เชิญชวนประชาชนผู้ยังไม่ฉีดวัคซีน โดยสร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ชี้ให้เห็นถึงข้อดีของวัคซีน รณรงค์ให้เข้ารับการฉีดวัคซีน รวมทั้งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ วันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 ณ หอประชุมอำเภอสำโรง นายปรีดา อุ่นอุดม นายอำเภอสำโรง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตามระบบบัญชาการเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข Emergency Operation Center และการติดตามสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระดับพื้นที่อำเภอสำโรง นายสมชัย บูรณะ นายอำเภอวารินชำราบ ได้สั่งการให้นางอรุณรัตน์ นันทบุรม ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง พร้อมด้วยสมาชิกอาสาอำเภอวารินชำราบที่ 12 ออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจตรา กวดขันสถานประกอบการร้านอาหารบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เมื่อ 19 ธันวาคม 2564 เวลา 19:30 น.ที่ผ่านมา ในการปฏิบัติการตามคำสั่งจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ห้ามจำหน่ายและบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เตรียมพร้อมสู่ปี พุทธศักราช 2565 ภายใต้แนวคิด มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี 2022 มหาวิทยาลัยแห่งการบูรณาการ การเรียนการสอน และการพัฒนาประสบการณ์นักศึกษา ผ่านการสร้างสรรค์งานอีเวนต์ รองรับการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ ภายใต้แคมเปญ ราชภัฏอุบลก้าวไกลสู่ไมซ์ยูนิเวอร์ซิตี้ โดยให้แต่ละคณะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรม นำผลงานนักศึกษา อาจารย์ และเครือข่ายร่วมแสดงนิทรรศการโชว์ผลงาน จนถึงเดือนมีนาคมปีหน้า สำหรับกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ส่งท้ายปี 2564 ได้แก่ มหกรรมสินค้าไอที UBRU IT Fair 2021 ระหว่างวันที่ 23-27 ธันวาคม 2564 นี้ ที่หอประชุมไพพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี กรมการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินการจัดงาน OTOP ไทย สู้ภัยโควิด-19 ภายใต้แนวคิด ผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นศิลปินพื้นบ้าน เศรษฐกิจไทยพ้นภัยโควิด และเทศกาลของขวัญปีใหม่ ส่งความสุขด้วยผลิตภัณฑ์ชุมชนสร้างเศรษฐกิจไทยพ้นภัยโควิด เป็นการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP ระดับประเทศ โดยมีผู้ประกอบการ OTOP ในจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับจัดสรรพื้นที่จำหน่ายสินค้าในงานจำนวน 32 บูธ โดยมียอดจำหน่ายในวันที่ 20 ธันวาคม 2564 ยอดจำหน่ายรวม 901,250 บาท สรุปรวมยอดจำหน่ายตลอดระยะเวลาทั้ง 3 วันที่ผ่านมา รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,745,020 บาท เวลา 4:20 น.ศูนย์วิทยุป้องกัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี รับแจ้งเหตุไฟไหม้โรงงานสับไม้ยูคา บ้านโพนเมือง อำเภอเหล่าเสือโก้ก ตามว8 ช่วงนี้เพลิงลุกไหม้ระดับ 5 ณ ที่เกิดเหตุมีรถน้ำของอบต.เหล่าเสือเพียง 1 คัน น้ำหมดไม่สามารถควบคุมได้ จึงประสานผ่านศูนย์สั่งการ 1669 EMS องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี สนับสนุนรถน้ำดับเพลิงจำนวน 2 คัน เจ้าหน้าที่ 8 นายเข้าร่วมระงับเหตุ วันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 ตามนโยบายของนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ภายใต้การอำนวยการของนายชินวัฒน์ ทองปรีชา นายอำเภอม่วง 30 สั่งการให้เจ้าหน้าที่ส่วนราชการ ทุกส่วนราชการสาธารณสุขอำเภอม่วง 30 เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อสม.กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แต่ละตำบล ดำเนินการลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยมผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดที่เข้ามายังพื้นที่ โดยได้ดำเนินการวัดอุณหภูมิร่างกาย พร้อมให้คำแนะนำ การปฏิบัติตัวในระหว่างการกักตัว Home Quarantine เพื่อเป็นการควบคุม ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 โดยกลุ่มเป้าหมายจากประชากรอยู่จริง จำนวน 9,185 ราย วันที่ 21 ธันวาคม 2564 ที่สนามแฮนด์บอลชายหาด โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี เป็นวันที่ 2 สำหรับการแข่งขันแฮนด์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 เป็นการแข่งขันในรอบแรกทั้งหมด 8 คู่ ทีมแฮนด์บอลมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกรุงเทพ และทำผลงานได้ดีเอาชนะมหาวิทยาลัยการกีฬาวิทยาเขตกรุงเทพ ไปได้ 2-0 พีเรียด และทีมชายโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีก็เอาชนะทีมแฮนด์บอลชายของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่ ไปทั้งหมด 2-0 พีเรียด มีลุ้นเป็นทีมม้ามืดเข้าไปชิงชนะเลิศ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชร สร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารครั้งที่ 1 ประจำปี งบประมาณ 2565 พร้อมมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก. 4-01 มอบพันธุ์ปลา มอบเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยง มอบชีวภัณฑ์และพันธุ์พืชปุ๋ยสด มอบพันธุ์หม่อนไหม มอบเงินสวัสดิการ ให้แก่ทายาทของเกษตรชาวสวนยางกรณีเกษตรกรชาวสวนยางเสียชีวิต โดยมีนายสมมาตรโพธิ นายอำเภอตระการพืชผล นายกมลโสภัฒน์ เกษตรจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ และเกษตรกรเข้าร่วมงานในครั้งนี้